คือในช่วงแรกๆคนรอบข้างติ
มันคือเรื่องเลขเหมือนไม่ชอบเรื่องเลขอันนั้น
ดูสิลูกพิการแล้วทำอันนู้นอันนี้ไม่ได้ แต่เขาก็ยิ้มสู้ไม่ยอมแพ้
ฉันว่าขีดจำกัดของคนนะคะมันอยู่ที่ตัวของคนคนนั้นมากกว่า ถ้าตราบใดที่เรายิ้มสู้ต่อไปอะสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็จะเป็นไปได้
ปี อย่าปิด
ปีใหม่ปีใหม่
เป็นไรอ่ะ
ปล่อยสิลูก
เออ
ไปแกล้งมันเดี๋ยวโทรศัพท์เตียหล่นนะ
วันนี้น้อง2 ขวบแม่จัดน้องที่น้องตัวเท่าไหน น้องตัวเท่านี้
ตัวเท่าเดิม
ไหนปีใหม่ถือสิปีใหม่อัดแม่กับน้องด้วยสิ
มาก
นี่เอาไปอยู่ห่างๆเลยสิ หันมาทางนี้ น้อง2 ขวบตัวเท่าไหนไหนเทียบดูตัวเท่านี้แม่ถ้าสูง ยืนแล้วสูงเท่านี้แม่
เออ
ไหนได้ยังเอามา